หลังจาก น้ำต้มขาหมูเราเดือดอย่างนี้แล้วครับเราใส่ลงไปแล้วขาหมูล้างเผาทำความสะอาดมา เราใช้เวลาในการต้มประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ หรืออาจจะไม่ถึงเราต้องมาเช็คดูครับเดี๋ยวเราจะมีขั้นตอนต่อไปที่ เราจะมีขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวท่านผู้ชมก็ติดตามว่าขาหมูทอดกรอบสไตล์ฟิวชั่นของเรา เป็นอย่างไรนะครับ มีสูตรเด็ดเคล็ดลับอย่างไร ทำไม ฝรั่งชอบทาน แถวออสเตรเลียประเทศออสเตรเลียนิวซีแลนด์นะครับไปหาทานได้ตามโรงแรม5ดาวนะครับ หรือภัตตาคารใหญ่ๆนะครับ เดี๋ยวเราติดตามชมกันต่อไปนะครับ สำหรับเมนู ขาหมูทอดกรอบสูตรนี้นะครับ หลังจากที่เราต้มขาหมูจนเปื่อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาแกะนะครับ อันนี้ต้องทำตอนมันยังร้อนอยู่นะครับถ้าไม่ร้อนนี่ มันจะทำไม่ได้นะครับ เราก็เลาะ ครับทีนี้เราจะเอาแต่เนื้อ หากท่านมีถาดเป็นสี่เหลี่ยมก็จะดีครับ หมูที่เป็นเนื้อก้อนๆนี้เราก็จะยี ใส่ถุงมือครับแล้วก็บี้มันนะฮะ ถ้าในออสเตรเลียหรือนิวซีแลนด์ทำนะก็จะใส่ถาดใหญ่นะครับ คือต้มทีก็ประมาณ 20-30 โล 20-30 ขา แล้วก็มายีแบบนี้ครับยีตอนร้อนๆนะครับ นะครับ ก็จะเป็นแผ่น อย่างนี้นะครับ นี่เราก็ หาอะไรมาทับนะครับท่านผู้ชมนี่ครับหาอะไรน่ารักมาทับมันอย่างนี้ฮะ แล้วก็เข้าตู้เย็นไว้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ เราเอาออกมา ทำเมนูนี้ต่อนะครับสำหรับวันนี้ต้องรอมันให้มันเย็นก่อนนะครับที่เราต้มแล้วก็แกะ เรียบร้อยแล้วเราอัดเป็นแผ่นไว้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาหั่นเป็นชิ้นนะครับ ส่วนขอบที่อย่างนี้เราก็ตัดออก ก็ทำให้เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ แต่ถ้าเรามีบล็อกสี่เหลี่ยมเลยมันก็จะง่ายแล้วก็เอาเป็นชิ้นนะครับ ก็เอาไปลงทอดนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เวลาเราทอด เราก็จะวางโชว์อย่างนี้ลักษณะอย่างนี้ หมูกรอบอยู่ตอนนี้เราจะมาทำน้ำจิ้มแจ่วกันนะครับ น้ำจิ้มแจ่ว นี่เราก็จะได้ประมาณนี้ เราจะบีบน้ำมะนาว เป็นซีกนะครับ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็เราจะมีซอส ก็คือ น้ำมะขามเปียก น้ำปลาน้ำตาลปี๊บนะครับเคี่ยว ใส่ลงไป2 ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็มี ชีใบเลื่อยผักชีใบเลื่อยนะครับผักชีฝรั่งนะครับ ใส่ให้ละเอียด เราก็จะมาคนผสมกันนะครับเป็นน้ำจิ้มแจ่วทั่วไปนะครับ ก็จะรสเปรี้ยวหวานเค็มตามนิดๆนะครับ วันนี้ก็สำหรับ ขั้นตอนการทอดนะครับหลังจากเราวอร์มน้ำมัน ร้อนประมาณ160 องศานะครับ เวลาทอดท่านต้องระวังหน่อยหนึ่งนะครับมันจะกระเด็นนะครับ ลองทดลองเอาลงไปหนึ่งชิ้นก่อน ท่านผู้ชมก็ได้เห็นมันจะออกมาลักษณะ ระวังมันจะแตกนะครับ ต้องอยู่ห่างๆกระทะหน่อย นี่ทอดครั้งแรก ครับเราก็จะขึ้นมาพักไว้ สัก5 นาทีนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทอดรอบสองเพื่อ ให้มันกรอบกว่านี้นะครับถ้าเราจะทอดทีเดียวกรอบเลยนี่ เดี๋ยวมันจะไหม้ซะก่อนนะครับ เราก็เอาพักไว้ อย่างนี้ นะครับ ก็จะเป็น ขาหมูทอดกรอบ เดี๋ยวเรา รอให้มันเย็นเดี๋ยวเรามาทอดรอบสองนะครับ ครับท่านหลังจากที่เราทอดครั้งแรกไปแล้วครับตอนนี้เรามาวัดอุณหภูมิน้ำมันกันนะครับ เราใช้อุณหภูมิที่165ถึง170นะครับ โอเคเราวัดอุณหภูมิได้ประมาณ175นะครับตอนนี้เราก็เบาเป็นไฟอ่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็ เอาขาหมูลงไปทอดอีกครั้งหนึ่งนะครับ รอบนี้เราจะทอดให้กรอบนะครับ อันนี้ต้องคอยดูควบคุมอุณหภูมิไฟนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะไหม้ แต่ถ้าไฟอ่อนอย่างเงี้ย ตอนนี้ขาหมูเราจะกรอบได้ที่แล้วครับ เราขึ้นพักไว้นะครับให้เย็น เดี๋ยวเราไปทำน้ำซอสราดกันนะครับ อันนี้ ครับในระหว่างที่เรารอ หมูกรอบอยู่ตอนนี้เราจะมาทำน้ำจิ้มแจ่วกันนะครับ น้ำจิ้มแจ่ว นี่เราก็ จะได้ประมาณนี้ น้ำจิ้มแจ่วของเราก็จะมีครับหอมแดงข้าวคั่วพริกป่นนะครับ เราจะบีบน้ำมะนาว หนึ่งซีกนะครับ ประมาณ1 ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็จะมีซอส ก็คือ น้ำมะขามเปียก น้ำปลาน้ำตาลปี๊บนะครับเคี่ยว ใส่ลงไป2 ช้อนโต๊ะนะครับ หลังจากที่เรา ทำน้ำจิ้มแล้วนะครับเดี๋ยวเราเอามาเคี่ยวนะครับน้ำจิ้มแจ่วจะมาเคี่ยวให้ข้นนะครับ ก็เทเป็นซอส เคี่ยวไฟอ่อนนะครับ เพื่อมีความเข้มข้นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปราดบนขาหมูของเรานะครับ ประมาณนี้ครับ เพื่อจะให้ข้น ครับเชฟ หลังจากเราทอดขาหมูเรียบร้อยเรามาจัดเรียงลงจานนะครับ ก็จะประมาณ วางให้สวยงามนะครับ แล้วเราก็ทำการราดซอส แจ่วของเรานะครับ เสร็จแล้วเราก็ มันทอดนะครับมันทอด นี่เป็นมันคุมาร่าเหลืองทอดนะครับ ออนท็อปด้วย อันนี้คือทาโร่ คือทาโร่ทอด ทาโร่นี่คือปลาเส้นทาโร่นะครับไม่ใช่ทาโร่ที่เป็นมันฝรั่งทาโร่นะครับ เราจะเสิร์ฟพร้อมกับ มะนาว1ชิ้น นะครับประมาณนี้ และสิ่งที่ขาดไม่ได้คือ นี่คือ มิ้นท์เวียดนามนะครับ แล้วก็ ดิวนะครับซึ่งเป็น baby herb นะครับดิวก็คือผักชีลาวเนี่ยนะครับ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ขาหมูทอดกรอบสไตล์ฟิวชั่นของเรานะครับไร้กระดูกครับ